สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม The Maskman เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดประเด็นอีกแล้ว ก็คือ YouTube ล่มทั้งประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้ล่มไม่รู้ว่ามันจะมาได้เมื่อไหร่นะครับ คือในช่วงประมาณ 3-4 วันก่อนเนี่ย Facebook เกิดการไฟดับแล้วก็ล่มทั้งประเทศอะเนาะแล้วก็มาลามที่ไทยหลังๆมา แล้วตอนเนี้ยคือ YouTube ก็เป็นไปตาม คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นลูกโซ่หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะคนละเหตุการณ์กันเนาะเพราะว่ามันคนละเวลากัน แต่ทำไมมัน YouTube ค่อยมาล่มทีหลังคือ Facebook มาล่มก่อนแล้วก็ Facebook Messenger นะ แล้วก็มาล่มที่ YouTube อีกอะไรครับเนี่ย คือตอนนี้มันล่มตั้งแต่ 18:56 นาทีตอนนี้ 19:15 นาทีก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่วิดีโอที่โหลดเอาไว้ก็ยังเปิดได้อยู่นะฮะ แต่การอัปโหลดวิดีโอการดู YouTube อะไรพวกนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะมีข่าวอะไรออกมาก็รอติดตามกันนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในคอมผมก็เป็นนะ มือถือก็ดูไม่ได้ ในคอมก็ขึ้น something wrong อะไรเนี่ยแหละ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวที่จะมาบอกให้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ถ้ามันใช้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบอัพคลิปเลยนะ บ๊ายบาย <laughs> ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แหละมั้ง ถึงจะ YouTube ใช้ได้อะ